สำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ประจำสัปดาห์ของสัปดาห์วันที่ สิบห้า เดือน สี่ หรือเดือนเมษายนครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันสงกรานต์และวันนี้นะครับก็จะมีคอนเทนต์มานำมาฝากให้กับเพื่อนครับก็คือวิธีการเลือกซื้อในส่วนของสัตว์เลี้ยง X-Spirit ครับเราเนี่ยจะสามารถนะครับสร้างรายได้ที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราเนี่ยจะมี X-Spirit นะครับตัวไหนและเราสามารถพัฒนาทักษะหรือค่าค่า skill ของ X-Spirit นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เยอะมากขึ้นนะครับผมตรงนี้จะมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการทำและตรงนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราจะสามารถพัฒนาหรืออัปเกรด อี พี หรือ Level ครับยิ่งเราอัพเลเวลสูงค่าพัฒนาตรงนี้ก็จะสูงตามด้วยเหมือนกันครับและสัตว์เลี้ยงแต่ละสัตว์เลี้ยงครับมีสัตว์เลี้ยงระดับไหนได้บ้างมีอะไรบ้างครับที่เราเนี่ยควรที่จะซื้อแบบไหนในส่วนของเรื่องของ X-Spirit นะครับเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับในการสร้างรายได้กับแอป xworld ครับเอาละครับเรามาพูดถึงว่าในส่วนของสัตว์เลี้ยง X-Spirit ครับผมเราเนี่ยก็จะสามารถซื้อได้นะครับกดบวกตรงนี้เลยครับพอเรากดบวกเข้ามานะครับค่าใช้จ่ายนะครับบาง ไอ ดี เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือเหลือ สองร้อย เวอร์อันนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับไปเช็คใน ไอ ดี ของเพื่อนๆนะถ้าเหลือ สองร้อย เวอร์ให้เพื่อนๆทำการซื้อเลยครับอันนั้นคือคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมในการซื้อมาโดยเงื่อนไขนะครับในการซื้อของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับผมจะอ่านเป็นหัวข้อแล้วกันอันดับแรกครับ xworld เนี่ยในระดับความหายากของ xworld นะครับถ้าเราดูง่ายๆเนี่ยเราสามารถดูที่ตลาดได้นั่นเองครับผมตรงนี้นะเราก็จะเห็นระดับในการขายในตลาดนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราอยากจะลงทุนหรืออยากจะซื้อตัว X-Spirit มาขุดนะครับผมผมแนะนำว่าให้เรานะครับไปซื้อโดยการสุ่มเองดีกว่าไม่ต้องจำเป็นนะครับต้องมาซื้อในตลาดเพราะว่าในตลาดเนี่ยเลเวลน้อยมากนะครับผมแนะนำว่าให้เราซื้อเลเวลสูงๆประมาณเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะครับแนะนำนะตรงนี้ถ้าเราซื้อในส่วนของเลเวลแปดเลเวลสองอะไรแบบนี้ไม่คุ้มครับผมผมแนะนำเลยว่าพอเราซื้อมาเนี่ยเราต้องมาทำการอัพเลเวลค่อนข้างใช้ระยะเวลานานมากนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราทำ quest ได้แค่สาม quest เพื่อที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับมาทำการอัปเกรดมันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับถ้าเราซื้อสมมุติว่าเลเวลหกมาเงี้ยเจ็ดร้อย world คือมันได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ xworld นะที่เราจะซื้อจากตัวสุ่มนะครับมันค่อนข้างไม่คุ้มนะถ้าเราซื้อแบบนี้ผมแนะนำว่าอะไรที่เลเวลสูงๆให้เราซื้อตรงนั้นจะคุ้มที่สุดเรากดเข้ามาครับเลเวลสามสิบสองเนี่ยจะ อี เอ็กซ์ พี คือค่อนข้างเยอะมากแล้วเลเวลสามสิบสองเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรให้เราสังเกตครับเหมืองขุดเห็นไหมครับเหมืองขุดนี่เยอะมากเลยนะครับบ่อแต่ละบ่อสามารถเข้าไปขุดได้เลยนะครับหกบ่อเลยนะก็มันจะทำให้เราสามารถหารายได้ได้ไวมากขึ้นนั่นเองครับและนะครับให้เราสังเกตว่าในส่วนของเลเวลสามสิบสองเราเห็นหัวใจตรงนี้ไหมครับสังเกตหัวใจตรงนี้นะหัวใจตรงนี้เนี่ยจะเยอะตามระดับของ X-Spirit หรือระดับ tier นะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ระดับ rare ใช่ไหมระดับ rare เนี่ยในเรื่องของตัวหัวใจเนี่ยจะเยอะนะครับ เยอะกว่าระดับ normal ระดับธรรมดาเลยนะ สังเกตว่าถ้ามีหัวใจตรงนี้ลดลงเนี่ยไม่เท่ากันกับตัวข้างล่างเนี่ย ตัวข้างหลังเนี่ยก็คือ limit นะครับ limit ของหัวใจ ถ้ามีการใช้งานของหัวใจแล้วอย่าไปซื้อ ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้หัวใจในการขุดแหละ เพราะว่าในแต่ละบ่อจะใช้หัวใจ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย หัวใจต่อครั้งนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่คุ้มนะครับผมถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราไปซื้อตัวที่เขาใช้หัวใจไปแล้วเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ อันนี้หลักการในการดูเนาะโอเค ทีนี้เราจะไปดูในเรื่องของ tier นะครับ tier ทั้งหมดของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ระดับสามนะครับสามระดับ ระดับแรกเนี่ยเขาเรียกว่า normal ครับ ระดับที่สองก็คือระดับ rare ระดับที่สามก็คือระดับ S แต่ระดับ S เนี่ยค่อนข้างออกยากมากครับ ถ้าใครนะครับดวงดีทำการซื้อตัว X Spirit มานะครับ แล้วเปิดได้ตัว S เนี่ยโอ้โหบอกเลยครับรวยอืมขายได้แบบราคาดีแน่นอน ความสำคัญของ X Spirit ครับมันสำคัญยังไงครับ เรามาดูตรงนี้ครับผม ทักษะนะครับ ทักษะตรงนี้เนี่ยจะสามารถให้เรารีทักษะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามเลเวลของเราครับ ตอนที่เลเวลห้าของเราเนี่ยเราจะได้แค่ออฟเดียวมานะครับ อย่างเช่นออฟบิวเนี่ยจะได้แค่ร้อยสี่อ่ายังไม่เป็น ร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมจะแนะนำต่อไปนะครับ ก็คือจะมีแค่ช่องเดียว แล้วระดับ สิบ หรือเลเวลสิบครับ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งครับ ในส่วนของออฟพวกนี้ครับ ยิ่งเราไต่เลเวลไปสูงมากเท่าไหร่ เราจะได้ ออฟหรือค่าประสิทธิภาพของ skill นะครับเพิ่มขึ้นในส่วนของการเสริมทักษะหรืออัพเลเวลนะครับของทักษะการอัพเนี่ยมันจะอัพได้ตรงนี้ครับเห็นไหมครับสูงสุดเนี่ยเหรียญบิวของเรามันจะได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับอ่าผมได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคือแต้มพวกนี้เนี่ยมันจะได้ตามระดับครับผมถ้าเราเลเวลสองมันจะได้หนึ่งแต้มแต่ถ้าเป็นระดับ rare จะได้สองแต้มแต่ถ้าเป็นระดับ S จะได้สามแต้มครับแต้มพวกนี้เนี่ยคือเอามารีครับเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงมากขึ้นนั่นเองเข้าใจไหมครับ พอมาระดับสี่แล้วถ้าเราอยากจะอัพในส่วนของการขุดเปอร์เซ็นต์การขุดเนี่ยให้มันเยอะมากขึ้นเปอร์เซ็นต์การขุดนะครับสูงสุดอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การขุดก็คือหนึ่งวันเราขุดมาสมมุติว่าหนึ่งร้อยเราก็จะได้เพิ่มอีกสิบสองนั่นเองครับถ้าเราทำสูงสุดนะเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคนะถ้าสมมุติว่าเราได้ หนึ่งพัน เหรียญมันก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคนะครับอันนี้ทุกทุกคนน่าจะพอเข้าใจเนาะสำหรับระดับพวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะให้ตามเลเวลของเราครับยิ่งเลเวลของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทุกๆสองระดับ มันจะให้ อี พี หนึ่งนะครับผมถ้าผมเป็นเลเวลสิบสี่เห็นไหมครับตอนนี้เลเวลสิบสามถ้าผมเลเวลสิบสี่ผมก็จะได้แต้ม ทำการแต้มมาสองแต้มเพื่อทำการมารีออฟพวกนี้ให้มันเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นโอเคนะอันนี้เพื่อนๆก็จะเข้าใจเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วนะครับ X Spirit เนี่ยจะถูกทำการใช้งานครับผม ก็คือเราเห็นตรงนี้ไหมครับ เลขสายฟ้าจะใช้นะครับทำการขุดเนี่ย โดยจะใช้สายฟ้านะครับหนึ่งสายฟ้า แล้วถ้าเราทำภารกิจอ่าภารกิจต่างๆ ที่เราจะไปเอา อี พี มาอัพเลเวลเนี่ย ก็จะใช้อีกหนึ่งสายฟ้าครับต่อ quest นั่นเองครับ แต่นะครับผมสายฟ้าพวกนี้ไม่ต้องห่วงไม่ใช่เรื่องซีเรียสเลยครับ มันจะขึ้นทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันจะรีขึ้นหนึ่งสายฟ้าครับ ไม่ต้องห่วงครับตรงนี้คือเยอะแน่นอนไม่มีใครขยันทำ อี พี ให้กับฮีโร่ของเราทุกวันหรอกนะครับอ่าทุกๆชั่วโมงหรอกนะครับ เราก็มีเวลาว่างหรือมีเวลาทำงานอะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ ต่อมาครับ X Spirit เนี่ยจะได้อะไรครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีกล่องของขวัญนะครับให้กับเราครับ ให้เรากดเข้ามาที่หน้าแรกเลยครับ เห็นไหมครับ จะมีกล่องสมบัติให้กับเราครับ กล่องสมบัติก็จะแยกออกเป็นสี่ระดับครับผม กล่องเขียว กล่องฟ้า กล่องม่วง กล่องทอง ขึ้นอยู่กับเลเวลครับ สูงสุดก็คือเลเวลยี่สิบ จะได้ทั้งหมด สี่ กล่องครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าได้เหรียญบิวเยอะมากนะครับ ต่อวันนะ คือมันไม่ใช่แบบว่าต่อวันจะออกแค่กล่องเดียว มันจะ drop มาเรื่อยๆครับ เหรียญบิวจะ drop มาเรื่อยๆเลย เราเข้าแอปบ่อยๆ แล้วเราก็มากดเอาตรงนี้นะครับ ยิ่งระดับสูงเหรียญบิวของเรามันก็จะได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาพูดในส่วนของเรื่องของ debuff อ่า debuff กับ buff ของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันครับ ให้เรากด X Spirit ของเราขึ้นมาก่อนครับ เราก็จะเห็นว่านะครับสถานะตรงนี้ครับมันคือมันก็จะมี buff กับ debuff แล้วแต่สัตว์เลี้ยงของเรานะ เวลาเราจะเอาออกไปต่อสู้หรือว่าทำภารกิจต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นจะเพิ่มรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกซ้อนทับสามนะครับผมประมาณนี้นะ ก็จะเพิ่มในส่วนของภารกิจที่เราทำแล้วมันจะเพิ่มรายได้เหรียญบิวนะครับเหรียญเบอร์ให้กับเราเห็นไหมครับตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลย อันนี้ก็คือเรื่องของ buff บางตัวเนี่ยก็จะเป็น debuff นะ ผมให้ดูชัดๆนะครับถ้าเรากดเข้าไปดูที่ตลาดนะเห็นไหมครับมันก็จะมี buff แล้วก็ debuff ด้วย แตกต่างกันนะครับผมในแต่ละตัวเนาะเห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเป็น debuff นะครับอ่อนแอก็จะถูกเพิ่มหนึ่ง layer ทุกๆสามวันนะครับ ก็แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีรายได้ทั้งหมดของ NFT จะสูงสุด สิบ layer อะไรแบบนี้นะครับผม ต่อมาครับผมจะอธิบายในเรื่องของการขุด การขุดนะครับผมนี่นะให้เรากดเข้าไปที่หน้าแรกครับ แล้วก็ไปที่ Agent นะครับ เอ ไอ Agent ตรงนี้ครับ การขุดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่เหมืองให้กับเราขุดเนี่ยสองเหมืองนะครับสองเหมืองนะ ก็วิธีดูเนี่ยก็คือให้เรากดที่ X Spirit ของเราแบบนี้ก็ได้ครับ จะมีอยู่แค่สองเหมืองนะครับ ตอนนี้ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผมตรงนี้เห็นไหมตรงนี้อันแรกเนี่ย เอ ไอ เนี่ยตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับศูนย์ สามตัวแล้วก็ห้า Bit Hero เนี่ยราคาจะต่ำกว่าเยอะเลยนะครับผมตรงนี้ถ้าใครอยากจะได้รายรายได้เยอะในการขุดก็มาเอา เอ ไอ แต่จำนวนเหรียญจะได้น้อยกว่า Bit Hero เพราะ Bit Hero คนขุดน้อยราคาก็เลยถูกตามนะครับผมเนี่ยแนะนำว่าให้เราขุดสองเหมืองเลยนะครับถ้าเราจะขุดนะขุดสองเหมืองเลยหรือว่าขุดทุกบ่อที่มีนะครับอันนี้จะคุ้มกว่าเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ทุกเหรียญนะครับการได้ทุกเหรียญของเราเนี่ยการเก็บสะสมใครที่ชอบเก็บสะสมแล้วก็เอาไป เก็งกำไรในอนาคตก็จะได้รายได้เยอะนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันขึ้นตลอดเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีลงนะ ตัวนี้ก็คือบวกเขียวตลอดทุกวันเลยนะครับ ราคามันจะสูงเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยก็เอาไปขายบ่อยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องเหรียญ เอาล่ะ ระดับการขุดนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ หนึ่งวันเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถนะครับมาขุด อ่า มันจะรีวันนะครับ เราค่อยมากดขุดอีกครั้ง การขุดเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ ในแต่ละวันเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ยังไม่หมดนะ ก็ถ้าครบ สอง ชั่วโมงมันก็จะขุดเสร็จนะครับผมประมาณนั้น แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมากดขุดใหม่นะครับผมเห็นไหมมันจะมีระยะเวลา cooldown ตรงนี้ครับ อ่า การขุดครั้งต่อไป ก็คือวันละ สอง ชั่วโมงอ่ะก็จบนะครับในการขุด แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมากดขุดใหม่เวลาไหนก็ได้นะครับ ขุดได้เยอะมากขึ้น เราก็จะเห็นเหรียญนะครับ นี่เหรียญก็จะเป็นแบบนี้ครับ สอง เหรียญเลยนะครับ ผมก็ขุด สอง เหรียญนะ อันนี้ผมขายไปแบบโอ้เยอะแล้วนะครับ ผมขายไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไปเริ่มเก็บใหม่นะครับ เหรียญพวกนี้นะ เวลาเราขายเราก็แค่กดมาตรงนี้ครับ แล้วก็กดขายตรงนี้นะ อ่าแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของอ่าเหรียญเวอร์นะครับในการขายเราก็ต้องไปแลกเหรียญเวอร์นะครับ เพราะว่ามันจะไปอยู่ใน block chain ของ Solana นะครับ พอเราแลกเป็น Solana เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอ่าเหรียญของ เอ โค นะครับ เป็น chain นี้เลย แล้วจากนั้นเราก็ขายอ่าเหรียญนะครับจาก เอ โค เนี่ย เหรียญเบอร์จาก เอ โค นะครับมาเป็น ยู เอส ดี ที เราก็จะได้ ยู เอส ดี ที เราก็ถอนนะครับ จากนั้นก็ถอนถอนถอนแล้วก็เสร็จเลยนะครับ เงินก็เข้ากระเป๋าประมาณนั้นนะครับผมในการขายของในการขายเหรียญของเกมนี้เอาละครับผมก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ